นะครับอายุ 19 ปี
อืม
อ่าเป็นคนตำบลสวาดอำเภอล่มนกท่าจังหวัด Yasothon
สัดส่วนของเธอ 171เซนติเมตร หนัก 49 กิโลกรัม รอบอก 32 นิ้ว รอบเอว 25 นิ้ว รอบสะโพก 36 นิ้วค่ะ
อ่าเว่าเรียกน้ำย่อยพี่น้องเขาอยากเห็นไกลๆเนาะมาในชุดแต่งกายไทยอีสานสั้นนะครับ แขนกระบอกลายบั้งไฟเอนั่นเอง
ค่ะบรรยายเลยค่ะน้องเค้กค่ะ
อ่าบรรยายเป็นภาษาต่างประเทศนะลูกหลาลูกสาว
The next procession belongs to Tonto Gao. This is uh, another one of contest processions led by คุณสิริศักดิ์สอสมบูรณ์ Miss Bang Fai A today for this procession is Miss Nishaya Sakasingh. Her name is Nich. Her age is 19 years old from เลิงนกทา Yasothon
โอ้โห
นี่แหละผู้ภาษาอังกฤษบ้านคอย
เหรอ
โรงเรียนปัญญาข้ามประชาสรรค์ได้อพี่น้องเด้อ.